สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับผม Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ คันนี้เข้ามาติดฟิล์มใส่กันรอยเต็มคันนะครับ ปกป้องทุกมิติกันไปเลย นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมา น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับจากภายนอกนะครับผม ภายในก็อาจจะมีนิดหน่อยครับที่ต้องเก็บรายละเอียดกันหน่อย วันนี้จะมาให้ดูความสวยงามนะครับ แล้วก็ความ เรียบร้อยของชิ้นงานนะครับผม เดี๋ยวจะดูภาพรวมก่อน นี่ตอนนี้น้องๆก็กำลังเก็บงานอยู่นะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ จะเห็นได้ว่าเงามากนะครับผม อันนี้ติดฟิล์มเสร็จเดี๋ยวเราต้องไป cleaning ความสะอาดต่อนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ clean ความสะอาดนะครับ เราคือติดเสร็จก็เดี๋ยวจะเตรียมเอารถไปตากแดด แล้วก็ clean ความสะอาดต่างๆนะครับผม มาให้ดูรายละเอียดกันนะครับ มันฟิล์มมีอะไรที่ต้องเก็บอีกมากมายเลยนะครับผม ชิ้นนี้นะฮะ เนียนไหมฮะ ใช้เวลานะครับชิ้นนี้ เหมือนง่ายนะครับตรงนี้แต่ตรงนี้ง่ายมากอยู่แล้วเพราะมันเป็นชิ้นที่มันเป็นเรียบนะครับแต่รายละเอียดพวกโค้งๆเนี้ยเราต้องดูให้ดีนะครับโค้งพวกนี้ มันก็เป็นชิ้นเดียวกันนะครับตั้งแต่ตรงนี้ ลงมาถึงตรงนี้ โค้งมานี่เป็นชิ้นเดียวกันเลยเวลาติดตั้งเนี่ยต้องใช้ความสามารถระดับหนึ่งเลยนะครับผม แต่ครั้นี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเอ่อ อแมสนะครับ Blue Series นะครับผม พวกขอบพวกนี้เราต้องเก็บให้ดีนะครับ เก็บให้ดีอย่าให้พลาดเลยนะครับขอบพวกนี้ ทีเด็ดเลยนะครับผมงานจะเรียบร้อยไม่เรียบร้อยพวกนี้คือจุดที่สำคัญหมดเลยนะฮะ พวกโค้งพวกมุมพวกนี้นะฮะ เห็นไหม ต้องเรียบร้อยนะครับตรงนี้จะไม่มีรอยเลยจะไม่มีรอยฟิล์มเลย เราจะยัดเข้าไปข้างในนะฮะตรงนี้ก็จะแบบจับยังไงก็จะไม่เจอรอยฟิล์มใช้งานไปล้างรถนะครับโดนอากาศขับเร็วๆยังไงก็ไม่ไม่อ้าออกมาแน่นอนนะครับผม ในส่วนของหลังคานะครับ เราก็จะไม่ได้จบแค่บนนี้นะ เราก็จะพับลงมาข้างล่างนี้เราก็จะสอดเข้าไปข้างล่างนี้นะฮะเวลาเราฉีดน้ำตรงนี้ก็จะไม่เปิดออกมา โอ้โหกระจกติดเสร็จแล้วนะครับ เหมือนไม่ได้ติดไหมดูผ่านๆเหมือนไม่ได้ติดแต่จริงมันติดแล้วเรียบร้อยนะครับผม ภายนอกก็ มาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเหลือรายละเอียดเล็กๆพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปคลีนนิ่งกันนะครับอาจจะให้ดูภายในนิดนึงภายในติดแล้ว ภายในติดแล้วนะครับนี่ เป็นไง นี่ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะฟิล์มพวกนี้ มีทั้งหมดเลยนะครับผม บริเวณชุดที่เป็น piano black พวกนี้ก็ติดนะครับเรือนไม้ติดแผงกลางติดแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่แผงกลางพวกนี้ เนียนไหม นะครับผมเรียบร้อยหมดทุกจุดเลยนะฮะ ก็มาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ครับ ลูกค้าได้หายคิดถึงหน่อย เจ้าของรถคิดถึงแย่แล้ว ครับเดี๋ยวน้องก็เช็คพวกมุมโค้งพวกนี้เขาก็จะดูนะครับ ตรงไหนมีเสี่ยง ตรงไหนมีโอกาสจะเด้งอ้า ก็จะทำการแก้ไขกันเลยนะครับ อันนี้จริงๆอ่ะถามว่าส่งรถเลยได้ไหมก็ส่งได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราจะเผื่อทุกครั้งที่เรารับงาน เราจะต้องเผื่อวันที่จะมานั่งนั่งเก็บ คิว ซี เช็คงานอะไรแบบนี้ นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยว ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงครับผมตอนนี้ก็ให้มาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ